ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไทยรักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคงที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทะเลไทยชโย
สวัสดีค่ะเด็กๆ บทเพลงที่เด็กๆได้ฟังไปเมื่อสักครู่ นั่นก็คือเพลงชาติของไทยนั่นเองนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนวรรณคดีลำนำบทที่ 5 เรื่องเรารักเมืองไทย เราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ ฉันเป็นคนไทย เธอเป็นคนไทย เรารักกันไว้ คนไทยเหมือนกัน จะอยู่ภาคกลาง ภาคเหนืออีสานใต้ จะอยู่ภาคไหน เราก็รักกัน เรารักธงไทย รักประเทศไทย เรามีน้ำใจ เอื้อเฟื้อต่อกัน มาเถิดมาร้อง ทำนองไทยไทย จดจำเอาไว้ อย่าได้เกลียดกัน เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เราได้ฟังเนื้อเรื่องของเรารักเมืองไทยกันแล้ว ต่อไปเรามาลองฟังบทอาขยาน รักเมืองไทยกันค่ะ
คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคีธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชาสีแดงคือชาติสีขาวศาสนา นำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทยเรารักเพื่อนบ้านไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัยร่วมใจป้องกันเรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปันถิ่นไทยเรานั้นช่วยกันดูแลนภาลัยสุวรรณธาดาแต่ง
เรียนจบกันไปแล้วมาดูการบ้านของวันนี้กันค่ะ การบ้านวันนี้นะคะให้เด็กๆทำแบบฝึกทักษะภาษา หน้า 22 ถึงหน้า 24 ตั้งใจเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด สู้ๆนะคะเด็กๆ